เปลี่ยนผนังแบบเดิมๆให้สวยเท่ไม่ซ้ำใครด้วย ที โอ เอ Marble Art ลายหินอ่อน แถมทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องง้อช่างนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Jarerat ของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ต พี ซี สี่ ที เอ จากร้าน Jarerat ค้าวัสดุนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแชร์ไอเดียการตกแต่งผนังด้วย ที โอ เอ Marble Art ครับผม เราอาจจะคุ้นเคยกับผนังสไตล์ loft กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ที โอ เอ Marble Art ก็เป็นอีกทางเลือกอีกสไตล์ที่สวยไม่ซ้ำกับใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก หรือว่ามุมพิเศษของคุณตัว ที โอ เอ Marble Art นะครับ เป็นสีตกแต่งพิเศษสูตรน้ำนะครับ มีเฉดสีที่เหมาะกับการใช้งานทั้งภายนอกและภายในครับ ตัวนี้นะครับทาได้ทั้งพื้นปูน อิฐบล็อก คอนกรีต และกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับผม คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย ไร้กลิ่นฉุนนะครับ ปราศจากชั้นตะกั่วและปรอทนะครับ แถมตัวนี้นะครับ มีเฉดสีให้เลือกมากมายเลยนะครับผม เราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยครับ เรามาดูวิธีการสร้างลายหินอ่อนที่ไม่ต้องง้อกระเบื้องลายหินอ่อนกันครับสำหรับพื้นผิวปูนใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำความสะอาดผนังให้ปราศจากเศษฝุ่นผง เศษซีเมนต์คราบไขและความชื้นควรน้อยกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับพื้นผิวปูนเก่า skim coat ผนังทาสีใหม่นะครับ กรณีที่เสื่อมสภาพนะครับ ให้ล้างสีเดิมที่เสื่อมสภาพออกให้หมดห้ามใช้แปรงลวดนะครับ ส่วนบริเวณที่มีเชื้อราหรือว่าตะไคร่น้ำนะครับ ควรขัดล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อรา ที โอ เอ หนึ่งหนึ่งสาม Micro Q ให้สะอาดนะครับ แล้วทิ้งให้แห้งครับ จากนั้นนะครับให้ทาตัว ที โอ เอ หนึ่งหนึ่งสาม Micro Q ซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำนะครับ แล้วทิ้งให้แห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก่อนทาสีรองพื้นครับ ต่อมานะครับสำหรับการทา ที โอ เอ Marble Art นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สาม step นะครับ step แรกนะครับการทาสีรองพื้นนะครับทาด้วย ที โอ เอ Hydro Quick จำนวน หนึ่ง เที่ยวนะครับและทิ้งให้แห้งประมาณ สอง ชั่วโมงนะฮะ step ที่สองนะครับใช้เกรียงปาด ที โอ เอ Marble Art ซ้ายขวา สี่สิบห้า องศานะครับจำนวน สอง เที่ยวนะครับและทิ้งให้แห้งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อเที่ยวนะครับต่อมานะครับเป็น step ที่สามนะครับการเคลือบนะครับผมทาเคลือบผนังด้วย ที โอ เอ Marble Art Clear นะครับผมจำนวน สอง เที่ยวนะครับและทิ้งให้แห้งประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อเที่ยวครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับหรือติดต่อเราได้ที่ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jarerat ของพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ